ฮัลโหล เราสั่ง Oscilloscope มา
ดิเถอะเฮ้ยหน้ามึงไม่ยิงอ่ะ อะไรของพวกมึงกันอ่ะ
น่าจะเป็น DSO138
ยิงน่ะ
ของมันได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง
โอ้โหลูกเบี้ยว
แกะให้ดู
มังกรมังเกอร์ให้กูเหอะ
โอ้กูเก็บสิบห้า
สามวิอ่ะสามวิ
กูเก็บสิบห้าคิวอ่ะ
มีโปรสาม
โอ้ยเหี้ยอะไรกูไม่แหลกนะ
ไอ้เหี้ยกูสิบแปดคิวเนี่ย กูยี่แปดคิวอะ
อ่า
ไอ้เหี้ยลงมาฟาร์มไม่ดีเลยนี่หว่า
โอ้ยเหี้ยองค์คิวเหี้ยอะไรของกูเนี่ยของกูหายหมด
หุ้มมาอย่างโคตรดี
ไก่เก็บดิสก็ไม่มีนะเว้ยไก่ตายทุกตัว
มีไก่เก็บ
ไก่ตายทุกตัว
Anti Static Foil
มือทางไอพีโดนละ
อะไรสักอย่าง
ดิเลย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 
ดิที่เดิมเลย
ห่วยดิสเหี้ยอะไรแบ่งของกูมั่งนี่ขอเองนะบอกนึง
ไอ้เหี้ยต่อได้เยอะที่สุดแล้วเนี่ย
สั่งมาจาก Lazada นะครับ
กระเป๋านี้เลยบอก
Lazada แม่งเขียนแบบประกอบมาแล้ว
กูดิเจอนะ
จริงหรือเปล่า เฮ้ยเฮียประกอบมาแล้วจริงด้วย
เนี่ยพอหอยพีแตกปุ๊บกูนอนอยู่มันก็ไม่เห็น
ห่วย
เฮ้ย มันไม่โกหกเราว่ะ
อีกอ่ะ
กูสั่ง
อะไรร่วงวะเนี่ย
กูสั่งให้
ไอ้เหี้ยตังค์มาเก็บมั่ว
นี่แค่มัวอะไรมึงดูว่าครบเซ็ตครับ
ผมนึกว่าไอซี
เวลหกเวลหกไปหมดเลย
กูยังไม่เคยเก็บเลย
สิ่งที่ได้มาก็คู่มือหนึ่ง
มาดูดิสามเซต
แล้วก็
เฮ้ยไม่ต้องหัวร้อนเว้ย
พลาสติกสองชิ้น
โอ้ดูไอ้อาร์ได้อย่างเยอะ
ตัวรองนี่นะครับ
อะไรกูเก็บแค่ปืนนี่
นี่
ไออาร์ดิเอา
สองอัน
อะไรของ
ไปเลย
อ้าวกูรู้แล้ว
ก็บอก
เฮ้ยไอไออาร์ขอไออาร์ดิ
นี่
แต่กว่ากูยิงได้กูยังไม่ได้เก็บเลยเหี้ยต่อข้าวมันไปตัวไอ้เก็ตอะทำไมอะ
จอห้อยมาเลยครับ เดี๋ยวต้องหาที่ติด
กูยังไม่ได้ กูยังไม่ได้เก็บเลย
เว้ยผมมังกรมี
เฮ้ยเจ๋งว่ะเขาประกอบมาแล้ว
เก็บ
ไม่มีหลักมีสามหัวนี่หว่าไม่เป็นไร แต่ตัวมีอันเดียวนี่
ทำไมวะ
คือสินค้าประกอบโรงงานมันยังไงก็ดีกว่าเราทำเอง
ทำไมวะ ทำไมมึงถาม
หรือเปล่า
มาหามึงเลิกกับมึง
นี่มีสายมาให้ด้วย
ไปแล้วเมย์
ดูงานแล้วก็โอเคนะครับ
ได้เลย
ฮัลโหลแม่ อืม
บอกนี้หีพังนะ
ไม่จะบอกให้เลย
คู่มือ
หีบวมนะบอกนี้
อ่า สเปค
เฮ้ยมารวมมันก่อนดีกว่ามึงเล่นเซตอะไร
โลสาม
ศูนย์ถึงสองร้อยกิโลเฮิรตซ์
ต้องลงตัวกันแน่
ระดับแรงดัน สิบ มิลลิโวลต์ ถึง ห้า โวลต์ ห้าสิบ โวลต์ peak to peak
โตนี่กับ
max input หนึ่ง เมกะโอห์ม อิมพีแดนซ์ นะครับ เห็นไหมวะ
ตอนรีท้าย
อ่า
เออเงี้ยนอนกัดฟันกันหมดเลย
สิบสอง บิต resolution ความละเอียด สิบสอง บิต
ดูเล่นต่อย ได้
record range หนึ่งพันยี่สิบสี่ point
วันนี้มึงได้อาชีวะกันเนาะ
time base range ก็คือน่าจะเป็นความละเอียดของตัวช่องนี้นะ
ไอ้เหี้ยให้กูยิงคนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
ช่องนี้จึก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 
ให้กูแจกคนเดียว
ใช่ไง
มัน มัน มันสัมพันธ์กับไอความถี่ที่วัดได้
แสงจ้าเลย
นอนสายวันนั้นตื่นเกือบ
Trigger Mode Auto Normal Single
เออแต่ยังเกมมันเปิดเปิดหน้าต่าง
Trigger Position ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเหี้ยน่ากลัว
บอกยังไม่ได้หลับเลย
แรงดันไฟเลี้ยงนะครับ เก้า โวลต์ ถึง
เขียวเลย
แปด โวลต์ ถึง สิบสอง โวลต์
กูคนแรก
อินไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์
ใครคนสองนะไอ้เกม ไงไอ้เกมก็ได้ไง
โอ้ นี่มีวงจรมาให้ด้วย
ไอ้นอนเป็นไรวะ
เออใช่ กูเห็นอยู่โมว่า
ดีนะ จะได้ซ่อมเองได้
เลิกไหม
เออ ตัน
ก็มีรายละเอียดนะครับว่าอันไหนคือปุ่มอะไร
หัวเป็นไรวะ
หัวหงิก
อ๋อ ไอ้ขาวๆเมื่อกี้คือ
หัวหงิก
power ครับ
เฮ้ยเอาแกนอน
เสียบได้ทั้งสองแบบ
ว่า
กำลังเล่าเรื่องผีกันเลย
มึงไม่เอามึงไม่เอาเหล้าป้ายปาก
นี่มีบอกด้วยนะสำหรับคู่มือประกอบเอง
แม่งเดียว ใต้ปากเหรอ
แล้วแล้ว
แม่เอาน้ำตา
มันมีคนมาบ่นว่า
ไอ้แม่ถามเงี้ยว่าแข่ง
มันได้ของแล้วมันไม่ได้ประกอบ
เอาเย็นไป
ผมก็ว่า
ถามว่าจริงได้
เผื่อใจไว้แล้วต้องมานั่งประกอบ
วายนะ
เออ กลายเป็นว่าได้ครบเลย โชคดีที่เป่ง
มันบอกว่าอะไรบอกเออ
ควรมึงดูเอาแม็กลงไหม
โอเคเดี๋ยวไว้ลองใช้งานแล้ว
เออจริงอ่ะ
จะอัดบวกให้นะ
เฮ้ยเล่นลงมันได้ปะ
บริฮอหนึ่งบาท
ใจ